โอเคผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Boss Studio นะครับ ก็ ในนามที่เป็นแอดมินเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเราก็จะ มา เรียกว่าแกล้งผู้เล่นนะครับผมนะเออแกล้งแกล้งนิดเดียวนะครับผมนะก็คือว่า ใครที่คืออ่าได้ดูใน Facebook นะครับ คือเขาจะแบบมีการโยนของใช่ไหมอ่าผมไปเห็นคลิปหนึ่งใน Facebook มานะครับ เขาโยนของเช่นเขาโยนบล็อกไม้ไปหนึ่งบล็อกใช่ไหมแล้วก็จะมีสิ่งของโยนออกมาอีกคือแบบคูณสองก็จะอ้าวไม่ใช่แบบนี้ดิ อ่านี่ก็จะได้มาเพิ่มอีกอันนึงอะไรประมาณนี้นะทุกคนอ่าผมก็พิมพ์ในเซิร์ฟเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับว่า ใครที่จะเล่นนะครับผมให้พิมพ์เลขหนึ่งไว้อ่าเช่นคนนี้ไม่พิมพ์เลขหนึ่งอ่าผมก็จะ ที พี ไปนะครับแต่ละคนอ่าก็คือโอกาสโยนได้แค่สองอันนะครับผมถ้าอันไหนของที่แบบ อ่าหาง่ายๆนะครับผมก็จะโยนกลับให้แต่ว่าถ้าอันไหนของแพงๆอย่างเงี้ยผมก็จะยึดเลยครับนะเป็นไงสุดยอดเลยสุดยอดผมบอกแล้วสุดยอดนะทุกคนนะโอเคมาอันดับแรกทุกคนยศยูทูบเบอร์เลยครับผมนะเราจะต้องแกงแกงยศยูทูบเบอร์ก่อน อ่า โอเคมาแล้ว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  มาแล้ว อ่าโอเค อ่าหนึ่งอันแล้วอ่าอีกอันครับอีกอันอีกอัน อ่า อีกอันครับอีกอัน โอเคมีดาบตัวนี้แล้วก็ธนูนะครับผมคือ อันนี้เป็นของเติมนะทุกคน ของเติมอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าของเติมไหม อ่า เราก็จะ เขามีอะไรบ้างนะอันนี้ใช่ไหม pickaxe กับธนูนะครับผมก็จะโอเคก็ตามนะผมนะก็ไม่โกหกนะไม่โกหกก็ pickaxe กับธนู โอเค โอเคครับโอเคคูณสองใช่ไหมผมบอกว่าคูณสองนะ อ่านี่คูณสองเลยนะ โอเคครับ <laughs> แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขออนุญาต <laughs> ได้จริงเป็นไง เป็นไง เป็นไงนี่ เยี่ยมโอเคอ่า โอเคแอดมาแล้วแอดมาแล้วเอาอะไรนี่ไง อ่าอ่ะอีกอันอีกอัน อันนี้คืออุ้ยของเติมอีกแล้วว่ะ โอ้ไม่แต่ของเติม <laughs> โอเคได้ ได้เลยได้เลยโอเคของเติมผมก็จัดให้ <laughs> ผมบอกเลยผมบอกเลยจุดนี้ผมบอกเลย โอเคแล้วก็ผมก็ทับ V ครับ เรียบร้อย เรียบร้อยเป็นไง เฮ้ยคนคนนี้หัวเราะเลย เนี่ย บอกแล้วครับ ไม่เคย โกหก อ่าใครอีกใครอีก โอเคบวกหนึ่งนี่ไงบวกหนึ่งก็มา <laughs> โอเคเดี๋ยวนี่คน คนคนนี้ครับคนนี้อ่าคนนี้คือ แอดครับ คนนี้คือว่าอ่าในในยศ วี พี นะครับคือคนใน Discord นะครับผมคนนี้ก็จะสนิทสนิทนิดนึงนะครับผมนะ อ่าโอ้ยมีอืม อ่าตัว point ใช่ไหม point นี้เราไม่สามารถให้อ๋อได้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  ได้เว้ยได้ได้ได้ระดับผมแล้วอ่าแล้วก็ แล้วก็อ่าไอ แล้วก็ทับ V ครับ เป็นไงอึ้งอึ้งอึ้งกัน เฮ้ยเฮ้ยคนนี้ร่วมมือว่ะแอดกำลังไปแจก <laughs> เออเป็นไง เฮ้ยไอ้อะไรอ่ะเอ้ยมั่วแล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว โอเค ไอ้อ่ะเดี๋ยวนะอันนี้อ๋อธนูไม่ใช่อ๋อเป็นของ quest ไหมน่าจะใช่ทุกคนอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> เพื่อนเขามาเต็มเลยวะ อ่าเรียบร้อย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  อ่า เดี๋ยวตี้นี้ผมแจก ยก ตี้เลยนะ เอาไหม เอาไหมเอาไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหมผมแจกสามคนเลยนะ สนใจไหม เอาครับโอเคอ่ะคนนี้ล่ะคนนี้ล่ะเอาไหมเอาไหมเอาครับคนนี้ล่ะคนนี้เอาเอาหมดโอเคได้เลย โอเคครับโอเคอ่าอ่าแบ่งแบ่งกันเอาครับแบ่งกันเอาผมก็ทับวีแล้วครับ <laughs> ดีในตัวเอออย่างนี้ดิได้ได้เอ้ยได้ได้พวกพวกนี้จะได้ อ่า สีใช่ไหมโอเค นี่คือถ้าของพวกนี้ผมให้ได้ทุกคนนะให้ได้เพราะว่าดูดิคือของเขาเทพเลยทุกคนเอางงงง งงงงกันดิงงกันดิใครจะให้ของเติมของเติมนะอันนี้มันของในเกมไอ้ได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 ้บล็อกไม้เหรอ อ่ะ <laughs> ขอบคุณครับเออ รักด้วยนะ ข้างบนนะ ข้างบนนะ เอ้ย นี่ของจริง เอาเอาเอา เออ เอา เอาเอาแกล้งแกล้งเนี่ยฮะ แกล้งไหมเนี่ย อันนี้ pickaxe pickaxe ไอ้อันนี้เอาไม่ใช่ของเติมทุกคน อันนี้เป็นของ quest นะครับ ก็ ก็ pickaxe สองอันนะครับ เราก็จะให้ pickaxe เขาคูณสองนะทุกคน แล้วเราก็ทับ V ทุกคน <laughs> งงเลยช็อตนี้งงเลย งงเลย แอะ นี่ไงคนคนนี้ก็สายป่วนด้วย <laughs> เฮ้ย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  อันนี้ของเติมไหมอ่ะอันนี้ผมไม่รู้อ่ะ epic อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าของ quest ตรงนี้คือผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่ามันทำยากไหมนะครับ ตรงนี้ก็เลยอาจจะให้ไม่ได้นะครับตอนแรกว่าจะให้ของ quest แต่ว่าของเติมไม่ให้แต่ตอนนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าของ quest แต่ละอันมันยากไหมนะครับผมก็เลยไม่สามารถบอกก็เลยไม่สามารถให้ได้นะทุกคน ประมาณนั้นเลยนะก็ก็พวกนี้คือผมผมก็ให้ได้นะ คนไหนอ่ะ อ๋อคนนี้ใช่ไหม เฮ้ยออกออกไปออกไปออกไปอ่าอ่าโอเค โอเคทับวีครับ <laughs> ให้จริงๆครับ ให้จริงๆให้จริงๆ นี่ไงจริงเห็นไหมเออบอกแล้วเป็นไง เกินไป <laughs> โอเคเดี๋ยวขอของเข้าตัวเขาแป๊บหนึ่ง เขารู้ไหมอ่ะเอ้ยไม่รู้ใช่ไหมเออ เฮ้ยปลาปลานี่ได้เลย อ่าเป็นไงเป็นไงให้จริงให้จริง คือถ้าของง่ายๆผมให้ได้ทุกคนอ่าอ่าอ่า อ๋อโอเค อ่าอ่า โอเค <laughs> มีคนเดือดร้อนด้วย <laughs> ขอความไม่แตกต่างกันเลยเพื่อนเลยดูดู pickaxe ผมดิเพื่อน เอาในของแรกอ่ะโอ้ เฮ้ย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  เฮ้ยมัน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 เกินไม่ได้ไม่ได้เป็นหนึ่ง มันเกินนะมันเกินโอเค อ่าอ่าอ่าโอเคนี่นี่ให้ไปเลยให้ไปเลย โอเคโอเคจบแล้วนะ ผมยังไม่ได้ใช่เหรอ บิ๊กยังไม่ได้เหรอ อ๋อเออว่ะคนนี้คนนี้ อ่ะอ่ะ อะไรอะไรอะไร อุ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคผมผมให้ผมให้อาผมให้ผมให้ อ่า ไอ้ผมให้เกินไปหนึ่งอันด้วยนะ เป็นไง โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับผมนะก็ใครที่อยากให้ทำคอนเทนต์นะครับผมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะพยายามทำ มาเรื่อยๆนะครับผมนะโอเคผมเดี๋ยวไว้เจอกันครับผมก็อย่าลืมเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี Skyblockcraft นะทุกคนนะก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ ที่มีแอดมินแอดมิน Boss Studio อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะทุกคนนะโอเคนะโอเคทุกคนนะไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย อุ้ย อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามอ่าโอเคโอเคผมช่วยผมช่วยผมช่วย บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
ใครที่มองหาเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีมินิเกม One Block Skyblock และ Survival ที่เล่นได้ทั้ง พี ซี และ PE ขอแนะนำเซิร์ฟเวอร์ เอ็ม ซี Skyblockcraft พร้อมระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร่ม เก้าอี้ และกระโดด กระโดดสามารถดูท็อปได้ที่ล็อบบี้ ทีมงานเซิร์ฟเวอร์พร้อมที่จะดูแลผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากมีปัญหาเข้าไม่ได้หรือบั๊กต่างๆ ติดต่อได้ที่ Discord หรือแฟนเพจ เอ็ม ซี Skyblockcraft จุด ที เค ไว้เจอกันในเซิร์ฟเวอร์นะครับผม